สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างเว็bapp จากศูนย์นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน base44 นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็มาที่แอป base44 ครับ ตัวนี้จะเป็น AI นะครับช่วยเรานะครับ เป็น full stack นะครับ คือมี ตัว front end back end database ครบในตัวเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ก็ทำการ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ด้วยบัญชี Google ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ เขาก็จะมีเป็นตัวเครดิตให้เรานะครับ นี่จะเข้ามาดูแอปที่ผมทำนะครับ ก็คือใช้เครดิตหมดไปแล้ว ทดลองนะครับ ขอลงชื่อเข้าใช้นะครับผม นี่นะครับ มาเข้ามาที่แอปนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีเครดิตให้ นี่ครับ ต่อเดือนเท่าไหร่ ต่อวันเท่าไหร่นะครับ ผมติ๊ก My App นี่นะครับ แอปที่ผมทำนะครับ นี่ Personal Data Hub ก็คือเบื้องต้นลองทำเป็นจัดเก็บข้อมูลก่อนนะครับ ลองทำแอปง่ายๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ที่ผมลองพิมพ์นะครับ เบื้องต้นนะครับ อาจจะผมจะ เอาพร้อมแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ทีละระบบนะครับ จน เครดิตหมดสุดท้ายคือลองเพิ่มรูปแล้วก็แนบเอกสารนะครับ นี่นะครับ มีหน้าบันทึกข้อมูล มี dashboard มีแอดมินนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ สมมติอันนี้ แนบรูป รูปยังไม่มี เดี๋ยวลองโหลดรูปจาก เน็ตเลยนะครับ เอกสาร เอกสารเนี่ยเราก็ลองด้วยนะครับ ก็จะ ลองนะครับ ทีนี้ลองกรอกข้อมูลเลยนะครับทดลองนะครับ จะได้รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับรูปแมวนะผมแนบไปแล้ว จะเห็นว่าทดสอบนะครับ นี้ผมทำเป็น ทดลองเก็บข้อมูลนะครับ ที่อยู่ นะครับลองนะครับ ก็มีแนบไฟล์ด้วยมีแนบลิงก์ก็ได้นะครับ ไฟล์เดี๋ยวลองเอาที่เราแนบมาครับ ลิงก์ก็เดี๋ยวเอา ลองเลยนะครับ ลิงก์เดี๋ยวลองเอาลิงก์ เกมอะไรก็ได้นะครับลองนะครับ ก็ทดลองบันทึกได้ผมจะกดบันทึกข้อมูลนะครับผม เรียบร้อยนะครับเขาบอกมาดูที่ dashboard นะครับผม ทดสอบมาแล้วนะครับ ลองกดนะครับ นี่ขึ้นข้อมูลนะครับเป็น Moodle เห็นไหมครับ ลิงก์นะครับเขาบอกให้ลองคลิก คลิกได้นะครับ ใช้งานได้นะครับไฟล์แนบ นี่เซฟลงเครื่องได้นะครับก็คือใช้งานได้นะครับ นี่ผมทำระบบไว้นะครับมีแอดมินด้วยนะครับไปจัดการข้อมูล ดีมากเลยนะครับก็คือ ตัวนี้เราจะง่ายตรงที่ว่า ไม่ต้องมีความรู้นะครับคือเนี่ยเชื่อมได้เลยนะครับ สำหรับแบบมือใหม่นะครับข้อมูลเก็บได้จริงนะครับทีนี้ มาดูครับว่าข้อมูลเก็บได้จริงไหมอันนี้ preview หน้าที่เอาไว้แสดงเดี๋ยวลองมาดูหน้า dashboard ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เขาจะมีตารางวิเคราะห์ต่างๆให้นะครับ นี่ครับตรง Data ครับ Personnel นี่ครับมาดูข้อมูลครับ นี่ครับ เขาเก็บให้กับเราเลยนะครับ ข้อมูลนะครับนี่เป็นลิงก์นะครับ ที่ผมได้แบบทดลองนะครับ ถือว่าเก็บได้จริงนะครับ เหมือนตัวนี้จะมี AI agent ก็คือช่วยเราทำด้วยนะครับ ถือว่า ดีเลยนะครับแต่ออกแบบยังไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับ แชร์ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ส่งออกไฟล์ CSV ผมลองทำนะครับ นี่ส่งออกเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ส่งออกได้ด้วยนะครับ ที่ข้อมูลทดลองสุ่มเล่นๆนะครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สำหรับตัว base44 นะครับ สร้างแอปพลิเคชันนะครับ มีเครดิตฟรีให้ใช้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เวลาเนี่ยแล้วก็รอไปนะครับเดี๋ยวได้ใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองใช้กันดูนะครับสำหรับ base44 สร้าง webapp นะครับ ไม่ต้องมีความรู้นะครับ ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าจะสร้างเก็บข้อมูลจริงๆ เราก็ต้องทำให้ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ